สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนรายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 18 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติวันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับและฝากคุณผู้ชมนะครับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube TV5 HD1 และ www.tv5.co.th ครับวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยภารกิจของกองทัพเรือนะครับบรรจุถุงยังชีพและปล่อยขบวนรถลำเลียงถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่ภาคใต้ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยคุณจุฬารัตน์ศรีวรขานนายกสมาคมภริยาทหารเรือนำกำลังพลกองทัพเรือร่วมบรรจุถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือภาคที่ 2โดยกองทัพเรือร่วมกับสมาคมภริยาทหารเรือจัดถุงยังชีพ 1,000 ชุดและชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือสนับสนุนเพิ่ม 200 ชุดโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารเรือและนายกสมาคมภริยาทหารเรือได้ปล่อยขบวนรถลำเลียงถุงยังชีพไปยังทัพเรือภาคที่ 2 เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยต่อไปจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 จัดตั้งหมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลขึ้นมีเรือต่อ 993 และเรือต่อ 235 รับผิดชอบพื้นที่ด้านเหนือเรือหลวงปัตตานีเรือต่อ 112 และเฮลิคอปเตอร์รับผิดชอบพื้นที่ตอนกลางเรือหลวงคลองใหญ่และเรือต่อ 99 รับผิดชอบพื้นที่ตอนล่างในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติอำเภอชายฝั่งทะเลในเขตพื้นที่ทางทะเลทางนี้ประชาชนนะครับสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านทางสายด่วนโทร 1696 ตลอด 24 ชั่วโมง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังใจกำลังพลในพื้นที่ชายแดนกองกำลังสุรนารี พลเอกปริพัฒน์ พลาสินรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดรองผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหารเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมหน่วยงานด้านความมั่นคงซึ่งปฏิบัติตามแผนป้องกันประเทศและการมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนในพื้นที่กองกำลังสุรนารีบริเวณผามออีแดงอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งการส่งมอบยุทโธปกรณ์พิเศษที่กองทัพไทยได้จัดหาในปีงบประมาณ 2563 เพื่อเสริมขีดความสามารถของกองกำลังป้องกันชายแดนในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพไทย ตลอดจนการอำนวยการร่วมป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์แห่งชาติตั้งแต่ยามปกติและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสงามรวมทั้งรับทราบผลการดำเนินงานและข้อขัดข้องโดยเฉพาะการส่งสินค้าข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งยังคงมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมทั้งการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายทั้งนี้การกำกับดูแลและควบคุมการบังคับใช้มาตรการต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพจะทำให้การแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ดีขึ้นโดยลำดับ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาสำคัญด้านอื่นๆของชาติอันจะนำมาซึ่งความมั่นคงและความสงบสุขของพี่น้องประชาชนตลอดไป แม่ทัพภาคที่1นะครับนำคณะตรวจเยี่ยมชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วเพื่อกำชับเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มในการป้องกันแรงงานต่างด้าวเพื่อไม่ให้โควิดแพร่ระบาดในไทย พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่1พร้อมคณะมอบผ้าห่มกันหนาวและเสื้อกันหนาวให้ผู้สูงอายุและรถวีลแชร์ให้กับประชาชนและผู้พิการในพื้นที่บ้านทับทิมสยาม 03 อำเภอตาพระยาด้วยความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่เร่งคลายความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยหนาวจากนั้นแม่ทัพภาคที่1และคณะติดตามรับฟังการบรรยายสรุปมาตรการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวตรวจเยี่ยมการปฏิบัติตามมาตรการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวบริเวณจต09บ้านป่าไร่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศสระแก้วโดยตรวจพื้นที่ช่องทางธรรมชาติแนวชายแดนกำชับสกัดกั้นแรงงานพร้อมตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของทหารชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 ซึ่งเป็นจุดช่องทางธรรมชาติที่เคยมีปัญหาการลักลอบข้ามแดนของแรงงานกัมพูชาเนื่องจากสภาพพื้นที่สามารถเดินเท้าข้ามแดนได้ง่ายก่อนที่จะติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศประจำจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศโดยได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นด่านหน้าในการตรวจสอบบุคคลที่เดินทางข้ามแดนให้ระมัดระวังรวมถึงใช้อุปกรณ์ป้องกันการติดต่อโควิด -19 อย่างเข้มงวด แม่ทัพภาคที่ 1 กล่าวว่าหน่วยในพื้นที่ได้เสียสละทำงานกันเข้มแข็งตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการจึงได้นำกำลังใจจากผู้บัญชาการทหารบกมามอบให้พร้อมกำชับนโยบายเข้มมาตรการสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อคงความปลอดภัยของคนในชาติ กองทัพบกห่วงใยมอบความอบอุ่นให้กับพี่น้องประชาชน โดยกองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 ร่วมบูรณาการกับผู้นำชุมชนดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมถุงยังชีพถึงบ้านให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการและเป็นผู้ยากไร้บ้านวังยาวตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้หน่วยได้จัดเสนารักษ์อสม.ทำการตรวจรักษาให้กับผู้สูงอายุที่ป่วยเบื้องต้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความหนาวให้กับพี่น้องประชาชนเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 จัดกิจกรรมปลูกกิ่งพันไม้พระราชทานในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันซึ่งกิ่งพันไม้นั้นได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยกำลังพลพร้อมครอบครัวได้ร่วมกันปลูกไว้ตามเส้นทางและพื้นที่แปลงเกษตรและศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดจนส่งเสริมให้มีการขยายผลผลิตกิ่งพันธุ์เพื่อแจกจ่ายแบ่งปันให้กับกำลังพลและประชาชนได้นำไปปลูกสร้างสายใยแห่งรักความสามัคคีให้เกิดมีระหว่างคนในครอบครัวและชุมชนตลอดไป ขณะที่มณฑลทหารบกที่ 31 ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุทัยธานีจัดบรรยายพิเศษความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทยโดยมีนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 จาก 18 สถานศึกษาเข้ารับฟังการบรรยายในหัวข้ออดีตกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ประกอบด้วยมหาราช 4 พระองค์คือรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาทิโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการทหารและการบินสายพระโลหิตบุรพกษัตริย์นักรบองค์จอมทัพไทยทรงเจริญพระราชมัยตรีระหว่างประเทศและการทูตทรงตามรอยพระบาทพระราชบิดาพระราชมารดามหาราชแห่งแผ่นดินทรงสืบสานการสาธารณสุขพระมหากรุณาธิคุณต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติจิตอาสาพระราชทานซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างพึงพอใจซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรชาวไทย ส่วนตอนนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่า เราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือ จุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
ในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปพบกับสกู๊ปพิเศษนะครับใบแดงเปลี่ยนชีวิตจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ชีวิตพลิกผันจับด้ายใบแดงเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการที่กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 และทำตามฝันให้แม่นะครับจนวันหนึ่ง สามารถเดินทางมาถึงเส้นทางของการเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าไปติดตามเรื่องของความภาคภูมิใจเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยอธิษฐานชาพิกุลครับ ชีวิตในวัยเด็กของผมนะผมเป็นลูกคนเดียวครับปัจจุบันอาศัยอยู่กับแม่2คนครับเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6จากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการนะครับผมประกอบอาชีพเป็นช่างปูพื้นปาเก้นะครับการเข้ามาเป็นทหารของผมนะมาจากการจับฉลากได้ใบแดงนะครับทหารบกผลัดที่2ครับที่กองบัญชาการช่วยรบที่2ครับ ความรู้สึกในตอนแรกที่รู้สึกว่าตัวเองจับได้ใบแดงนะครับผมก็ บอกตรงผมก็ไม่อยากเป็นทหารนะครับแต่ว่า ช่วงแรกที่เข้ามาฝึกนะครับผมก็รู้สึกกลัวครับ พอมีครูฝึกครับมาคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับแล้วก็ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเล่ามาทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีเขาฝึกให้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งอาชีพครับทุกอย่างครับ หลายๆสิ่งครับที่สำคัญเลยที่ผมได้จากการเป็นทหารก็คือเพื่อนครับจากหลายอาชีพหลายพื้นที่นะครับหลายคุณวุฒิการศึกษาได้มากินด้วยกันมานอนด้วยกันครูฝึกมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับที่ช่วยเปลี่ยนผมจากพลเรือนให้เป็นทหาร กับการเข้าไปเป็นนักเรียนใน10ของผมนะครับส่วนสำคัญเลยมาจาก แม่ผมครับแม่ผมท่านต้องการให้ผมไปสอบเป็นนักเรียนใน10ครับผมก็เลยทำตามที่ท่านบอกครับ ศึกษาที่โรงเรียนนายสิบทหารบกครับผมเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่15ผลัดที่2ปีพุทธศักราช 2554 นะครับในการศึกษาก็จะศึกษารวมการทั้งรุ่นนะครับที่ศูนย์การทหารราบครับเป็นระยะเวลา6เดือนแล้วก็จะแยกเหล่าสายวิทยาการอีก6เดือนครับจากนั้นก็จะติดยศเป็น10 ตรีครับ เหตุผลที่ผมได้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับก็เนื่องมาจากกองทัพบกนะครับได้ให้โอกาสผู้ที่มีผลการเรียนที่ดีนะครับอันดับ1ถึง8ของรุ่นนะครับจาก926คนนะครับในรุ่นผมได้โควต้าเข้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับการศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น3ปีนะครับจากนั้นก็จะได้ขึ้นไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าต่อไปครับ สิ่งที่อยากฝากถึงน้องๆพลทหารครับกองทัพบกนะครับได้ให้โอกาสเราในหลายๆอย่างนะครับการศึกษาต่อเมื่อเราจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6สามารถนำไปต่อยอดเข้าไปสอบแข่งขันเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกและถ้าสามารถสอบได้ลำดับคะแนนที่ดีนะครับสามารถได้โควต้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอย่างผมครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกครับท่านได้ให้โอกาสแก่พลทหารกองประจำการนะครับได้เข้าไปทดสอบแข่งขันเข้าหลักสูตรส่งทางอากาศนะครับซึ่งเมื่อได้จบหลักสูตรส่งทางอากาศแล้วครับสามารถเข้าไปเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกได้เลยครับก็ขอขอบคุณกองทัพบกครับที่ได้ให้โอกาสพลทหารกองประจำการครับได้มีโอกาสไปสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก
และสำหรับวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วเราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีครับ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญจะไม่กลัวยากเย็น จะไม่เกรงภัย